มีเตาไหม
มีพี่
ขอทอยหน่อย มากกว่าเริ่ม
เอาเตาไหนพี่
ต่อไหนก็ได้
บอกแล้วไอ้พวกใส่ดอแล้วมือเยอะขึ้นน่ะกูไม่เชื่อเพราะบางครั้งกูเจือกูกูเจือได้มึงอ่ะกูไม่ได้มึงก็ได้จั่วคืนเนี่ย
สาม ถอยมาสามเท่ากันถอยมาห้าหกพี่เริ่มหลัง อ่ะตัดอย่าง
อ่าตัดแล้ว
โอเค พี่ตัดให้แล้ว นี่เปลี่ยนมือสามใบ
เป็นมือสองใบจ้ะ
เดี๋ยวดูเพลมูนมีของอะไรแปลกๆมั้ง
ได้ ไม่มีไม่มีแบบมีแค่ฟอร์เขียนไปเดียว
โอเคไปเที่ยวว่า
เออกับโปรโม
ไม่มีอะไรแบบบันบันเทิงปัญญาเลยเหรอแบบโอ้โหแบบเออ
ไม่มีค่าประหลาดเลย
อะไรเงี้ยพลังเพิ่มหรือไม่ก็เว็บเพิ่มไม่มีเลยเหรอ
โอเคอะไรเลย ก็ได้แค่สีอะพี่แค่นั้นแหละหมดแล้ว
อืม สามัญมันทำไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่
สามัญทำได้แต่ชาร์จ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 
ถูก
มันไม่เคยรู้เคียอะไรเลย
จริง
ทิ้ง
โอเค
เนี่ยแล้วแล้วซื้อมันต้องแพงแล้วก็เอาไปทิ้งไงมากูบอกแล้วเดี๋ยว
ขยับ เพื่อนจั่วพี่มือหนึ่ง
ขยะมีราคา
ไลท์
ขยะราคาแพง
ตัวเริ่มเริ่มหลังเทิร์น เฮ้ย
ซื้อมันต้องแพงเอามาทิ้งโอ้อะไรเนี่ย
แปดพันตีไป
เข้าเลยจ้ะ
ไลท์เช็คเกณฑ์หนึ่งฟอร์เขียน
เข้าใจ
ผ่านเลย
ผมไม่แต่ว่า
โอ้โห Minerva ก็ลงเร็วจัง
ไปเร็วเร็วทิ้ง
เฮ้ยทิ้งตัวบูทเลยเหรอ
เปิดห้า
เบิดห้าเข้าโซสอง
โอ้ยแม่ง ต้องเข้าบังคับสองไหม
บังคับสองหรืออ่าแต่ตอนเนี้ยสองเหอะ
ไม่เกินสองไม่เกิน
เพราะเดี๋ยวโซไม่พอ โอ้ถ้าเป็นอย่างนั้นอะเข้าไปเถอะ
แล้วก็สับ
ไอ้ดิวเอนเจนอ่ะ มันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น มันเอาแค่เข้าโซเฉยๆ โอ้โห ไม่มีไม่มีมอน
เขามีเขามีเขามี
เออ ใช้กบดิ แต่มันไว้ทิ้งทำไมไม่รู้ว่านะ อย่าลืมต้องเก็บไว้ใบหนึ่งด้วยนะทีหลัง
แปดพันแวน
อะโอกาสดาเมจเกียร์สองไม่มีอะไร
แปดพันแวนเอ้ยหมื่นแวน
หมื่นห้าเมตร
อืม มาเยอะเยอะ
ผ่านนะ ฮึบเซนจั่วทิ้งไปหนึ่งไลท์เทคโดนเพลมูไลทับเปิดเจ็ด
อืม
เอาหนึ่งไปเข้าโซ่
เอาโดนไพมูลไล่ทับหน่อยนึกว่าลงมาก็ทับ
เอาพีจีเข้าโซ่
ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันลงมาโซแล้ว <laughs> ใช่ไหมทิปเปอร์ทอนอ่ะ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนบัตหนึ่งหยิบเสื้อทอยเข้าโซ่ไปหนึ่งอะลงฟอร์เขีย
อ่า พอพอมางี้โง่
อะบูตีเลยเทคฟอร์เขียว่าบูท
เฮ้ย เอาเกรดอะไร
แล้วมีเกียร์สองในโซ เกียร์สองเข้าโซ
เอาเกรดสาม เอาเกรดสาม
สกิลสองเข้าโซว่าเอาเทออกเกียร์ออกใบ
อืม
เอาเอาเกียร์สามจากกองหรือดอกหนึ่งไปเข้าโซ
อ๋อ ไอตัวนั้น
ออเดอร์เข้าโซ
จำไว้ตัวนี้สมัยก่อนเป็นแค่หมื่นไม่ได้ลาหมื่นนี่
อ๋อ S สามที่บอกก็คือเบนี้เนาะ
ใช่
มันไม่ได้ มันไม่ได้บอกว่าจะเอา Persona Life แต่เอาอันนี้เข้าตัวอ๋อเข้าใจแล้ว
มันเอาการ์ดเกียร์สามอะไรก็ได้อะเข้าโซ อะหมื่นแปดตีไป
ว่าทำไมมึงถึงเอาเข้าโซ
เข้าไป
กูก็งงความสามารถเกรดสามคืออะไร
หมื่นเดียว
อ๋อ ไอ้นี่เนาะ
โอ้โหถ้วย
เดี๋ยวมันมันไม่ได้บอกว่าเป็น
ผ่านเลย
unit นี่
ไม่ได้บอก
มันบอกเกรดสามใช่ไหม
เกียร์สาม
อ่า มีหน้าล่ะมันเอา
เอาจากกองหรือดอกก็ได้
มึง มึงเอาออเดอร์แน่นอนชัวร์
เออ นั่งวนเอา
อืม มึงไม่มีออเดอร์ มึง มึงแทบพิการอ่ะบอกเลย
ใช่
มีแต่ว่า
อืม
อืมมีหน้าใช้เผาเขตโอเค
อ่าเปิดห้า
เนี่ยใช้ฟอร์เกตนั่งวนอะ ถ้าเอาเกียร์เอาออเดอร์ที่สามใช้เสร็จวิ่งเข้าวิ่งออก
ก็เข้าโซเขาเข้าโซเสร็จมันมันทำงานเลย
ทำงานแล้วลง
มันก็บายมันออก
แล้วก็บูทใหม่
อืม
จากนั้นสับ
เข้าคอ
ก็โอเค ใช้เผาเขตถือว่าได้ เจอมันก็ทิ้งเลย <laughs> ไม่มีอะไรใช่ไหม
มีการมือไม่มือมันไม่โบกไง
มีธรรมสวรรค์เป็น
ปัญหาก็คือเราต้องหากับมันมันอยู่มือกับเอาเขตบนมือให้ได้
ครับสองสอง
ใช่หาแค่ฟอร์เคไปเลยแล้วอันนี้มันเยอะ
อ้าวหมายถึงว่าไอ้นี่ต้องอยู่บนมือด้วยเปล่าเราต้องเอาไปทิ้งเอาไปทิ้งไร้ก่อนดิ
เอาไปทิ้งก็ได้ เอามังกรยัดก็ได้ เอาถิกแวนยัดก็ได้
อ๋อมังกรยันด้วยด้วยฮะมันเอาไหน
มังกรบอกว่าเมื่อลงเอามือไปเข้าโซ่จนหนึ่ง
อ๋อเอามือเนาะโอเค
อะสกิล ผมมีแต่ว่าโซบัสหนึ่ง
อ๋อถ้างั้นก็เอาไอ้นั้นเข้าโซได้เลยนี่เขตสามอะ
โอเค ใช่
สองท็อป
ไม่จำเป็นต้องเอาสองไอ้นั่นหรอกอันนั้นลงเขตสามได้เลย
ไว้บน
ถ้าเอาสองก็ได้ มันจะกรีดเข้าคอออกได้
อืม
อะ
อ๋อจะเอาใช้เพิ่มจำนวนโซใช่ไหม
yes
โอเค
ไว้ติดแล้วว่าบาสหนึ่งตัวออกมามา
แต่เรามีไอ้ใบนั้นอยู่บนมือเรากำลังก็หลัง
ตัวมาทาง
หลังมือ
อืม
นั้นไอที่ถูกแล้ว
โอเค
ตีก่อนเลยตัวนั้นอะ
ตีไว้ครับแปะ
สิบแปด
อะ ให้ดอริเกอร์ยี่สิบสาม
อืม
ไอ้ยี่สิบ
เข้าเข้าโซ่
เข้าโซโซบาสไงเตรียม
ตัวบ้านหนึ่งอ่า
เออไม่ได้ เดี๋ยวนะ ยังไม่ได้
ตัวอะไรที่มันไม่เกี่ยวเอาไว้ก่อน อืม นั่นแหละ
เฮ้ย
อ่า แล้ว Minerva บวกห้าพัน
ใช่ปะ
แล้วก็หงายแดมด้วยหงายแดมด้วยหงายแดม เมื่อกี้ใช้แดมมันตอนไหนวะ อ๋อ ฮะ ใช้ตัวนั้นเหรอ มันมี มันมีอะไรต้องจ่ายบาร์ด้วยเหรอ
โซบาส
ไม่เข้าบาร์นะเข้าบาร์ไปแก
ก็คนนี้คาราบาโด
คาร์บาสหนึ่ง
ไม่ มันตอน มันตอนจากจากในดรอปออกมาโซไหมเหรอ
ก็มันโซ
หมายถึงว่าเคาน์เตอร์บัสเคาน์เตอร์บัสหนึ่งเมื่อกี้เมื่อกี้ใช้อะไรไปวะ
ไอตัวนี้ผมโซสกิลสองสองท็อป
เอ่อเขาเอา โซบัสหนึ่งถอดนี่แล้วก็คาราบาโดด มันออกจากโซลงเรีย
อ๋อ แกแกเอาถอดโซมาแล้วเนาะ
อืมแล้วก็ยี่สิบสาม
อ๋อ ที่บอกว่าถอดโซจากไอ้ไอ้ที่เช็คกันใช่ไหมอ๋อ
กินเลยไม่กัด
ไม่มีมอนแกทำงี้เลยเหรอ
คิวแวนพลังข้าง
โอเคสองดาเมจขี้พลังแหวนฮิตเพอร์เฟกต์
ตีแวนครับยี่แปด
อ๋อเมื่อ
ยี่สิบแปด
ไม่ใช่
กี้มันไม่มีมอน
ยี่แปดสามฐานได้แถวนั้นห้าพัน
อะไม่กัดได้ไม่ใช่เกียรติ
อืม
ผ่านนะ
ผ่านแล้ว
ไม่แต่จอย
อืมที่แท้มัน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 ไม่เอาเวฟมันเอามาอุดมา
ทิ้งมือหนึ่ง อาทิ้ง ไลท์เทคแวนอ่าเกียร์สองว่าโดนโดนอะไรทับโซชัดหนึ่งเอาโซลงไปขึ้นมือได้พีจีขึ้น แล้วก็เทคแวนคาร์บัตเนี่ยมือหนึ่งไปเข้าโซ เลือกเป็นคนนี้
อืม แล้วก็ออกมา
อืมเข้าสกิล คอแก๊สเกียร์ต่างสามเกียร์ทองเลีย
อืม จึ๊กจึ๊กจึ๊ก
อะสองหนึ่งศูนย์ทองเลีย
อ่าไม่เอาสามเอาศูนย์
สามคอไม่ได้พีสามเป็นออเดอร์
อืม
ใบที่ลงมาจากเทคถ้าฝั่งข้ามเกียร์สามบวกห้าพันลง
ไอ้มังกรอยู่ไหนเอา
ไม่เห็นที
มังกรยังไม่เห็นเฮียมังกรลงดรอป
หาไม่เจอ
มังกรลงดรอป
อ่าใบที่ลงมาบวกห้าพันห้าพันห้าพันเทคคนนี้เมื่อลง van เป็น Luquier บวกห้าพันถ้าคิวนี้ออกจาก soul van อ่าบวกห้าพันได้ถือว่า boost hit เข้า soul จั่ว
บูทฮิตก็คืออันเนี้ยฮิตเมื่อไหร่มาเข้าโซจั่ว
ใช่แล้วโอเคติดละ
อืม
อืมต้องรับสองคนโอเคติดละ
ภาคนี้หนักมาก
อะ วิ่งเลยสามหมื่นแปดเหมือนกัน
สามแปด
สามแปดมันแค่กี่ใบนะ
ปล่อยฮิตปล่อยฮิตเข้าโซจั่ว
สามแปดฮิตเข้า soul จุดหนึ่ง
ไอ้แต่ตอนตีมาแล้วไม่มีแล้ว
ตอนตีเหรอ
อ่าตอนตีตอนนี้ยังไม่มี
ลูกอ่า มันบอกว่าถ้าจบ turn ใช่ไหมเอาเอาเอาสองใบเข้า soul
อ่าเทคจบ turn ว่าเอา rear สองใบบนสนามเข้า soul จุดหนึ่ง
อืม
อืมก็งั้นปล่อยเลยก็ได้แวนเกิน
แรงเกิน
คิดพลังแวน
เข้า soul จุด
แรงเกินงั้นเข้า soul จั่ว
อะ van ปิด
อืม
แวนออกที่
อันนี้สองหมื่นหนึ่งใน soul ไม่มีเกียร์ศูนย์เอาศูนย์เข้า soul
อ่าเอาศูนย์เข้า soul
สองหมื่นหนึ่ง vanguard
สองหมื่นหนึ่งนี่สองหมื่นสามสามหมื่นแปดสองได้โอเวอร์
first check all van second check all van
โอ้ตาย
โอ้โหตาย ตายดิ ตายนี่ตายไอ้เหี้ยสามขี้เลย
อ่าวูบเลย
วูบดิ
เอาวูบไป
วูบได้ไงอยู่ๆวูบ
ได้คีคีวูบเลย
อะไรวะกูกาแล้วนะ
ไม่คิดว่าจะได้ไง
อะไรวะกูกาแล้วนะ
ได้กี่กอง.